คนงาน10คน สร้างบ้าน3หลัง เสร็จใน15วัน ถ้าคนงาน5คน สร้างบ้านแบบเดิม2หลัง จะเสร็จในเวลากี่วันก10ข20ค30ง40ข้อสอบครูผู้ช่วย ภาคก 2567 มีวิธีคิดดังนี้ จากสูตรจำนวนคน1คูณวัน1หารงาน1เท่ากับจำนวนคน2คูณวัน2หารงาน2จากโจทย์ คนงาน10คนสร้างบ้าน3หลังเสร็จใน15วันแทนค่าจะได้10คูณ15หาร3จากโจทย์ ถ้าคนงาน5คนสร้างบ้านแบบเดิม2หลัง จะเสร็จในเวลากี่วัน แทนค่าเท่ากับ5คูณวัน2หาร2ตัด15กับ3ได้5กับ1จะได้50เท่ากับเศษ5ส่วน2คูณวัน2แก้สมการนำเศษ2ส่วน5มาคูณทั้งสองข้างของสมการตัดเศษ5ส่วน2กับเศษ2ส่วน5มีค่าเท่ากับ1 50ตัดกับ5ได้10กับ1นำ10มาคูณกับเศษ2ส่วน1จะได้20เท่ากับวัน2หรือวัน2เท่ากับ20ดังนั้นจะเสร็จในเวลา20วันคำตอบข้อสอบนี้คือข20